เรือรบจีนสองลำเดินทางมาถึงกัมพูชาเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ในการเยือนที่จีนระบุว่าเพื่อการฝึกซ้อมและเสริมสร้างมิตรภาพ ซึ่งการเยือนครั้งนี้เกิดขึ้นในขณะที่จีนกำลังพยายามรักษาความสมดุลที่ละเอียดอ่อนในความสัมพันธ์ของประเทศกับกัมพูชาและไทย หลังจากเมื่อปลายเดือนกรกฎาคมสองประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เกิดความขัดแย้งทางอาวุธเป็นเวลา 5 วัน ในการอ้างสิทธิพื้นที่ชายแดน และการที่ปักกิ่งส่งอาวุธให้กัมพูชาได้สร้างความไม่พอใจให้กับไทย ขณะที่ข้อพิพาทชายแดนยังไม่ได้รับการแก้ไข และความตึงเครียดยังคงอยู่ในระดับสูง สมโสกา โฆษกกองทัพเรือกัมพูชากล่าวว่า เป้าหมายหลักของการเยือนครั้งนี้คือการเสริมสร้างความร่วมมือ และเรือรบทั้งสองลำไม่ได้มีเจตนาจะแสดงการสนับสนุนกัมพูชาในข้อพิพาทชายแดน เรืออี้เมืองซานและเรือฉีจี้กวง ได้แล่นเข้ามายังท่าเรือพลเรือนของเมืองสีหนุวิลล์ในอ่าวไทย และมีกำหนดออกเดินทางต่อในวันอังคาร หลังจากนั้นจะเดินทางเยือนไทยและสิงคโปร์ในลักษณะเดียวกัน ในสิ่งที่อาจเป็นท่าทีที่ช่วยคลายความกังวลทางการเมืองคือ เรือเข้าเทียบท่าที่ท่าเรือพาณิชย์แทนที่จะเป็นฐานทัพเรือเรียมที่ตั้งอยู่ใกล้เคียง ที่นักวิเคราะห์ตะวันตกบางคนกังวลว่าเป็นฐานทัพของจีนโดยพฤตินัย จีนให้ทุนสนับสนุนโครงการขยายฐานทัพเรืออย่างกว้างขวาง ที่ทำให้รัฐบาลสหรัฐสงสัยว่า ปักกิ่งได้สิทธิพิเศษในการใช้ฐานทัพนี้อย่างลับๆ คำกล่าวอ้างที่เจ้าหน้าที่กัมพูชาปฏิเสธซ้ำแล้วซ้ำเล่า ในช่วงหลายทศวรรษที่ผ่านมา จีนได้เพิ่มจำนวนกองเรือและปฏิบัติการทางเรืออย่างมาก อ่าวไทยอยู่ติดกับทะเลจีนใต้ ที่จีนอ้างสิทธิเกือบทั้งหมดของน่านน้ำและเร่งการเข้าถึงช่องแคบมะละกา ที่เป็นหนึ่งในเส้นทางเดินเรือที่สำคัญที่สุดของโลก พลเรือตรีอินโสเขมราช รองผู้บัญชาการฐานทัพเรือเรียม กล่าวกับนักข่าวว่า เรือต่างชาติมักเดินทางมาที่สีหนุวิลล์ทุกปี เพื่อฝึกซ้อมความร่วมมือและเสริมสร้างมิตรภาพ และความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ไม่ว่าจะมาจากจีน ฟิลิปปินส์ ออสเตรเลีย หรือสหรัฐ เขายังระบุว่าเพื่อสะท้อนประเด็นดังกล่าวให้เห็นชัดเจน ท่าเรือสีหนุวิลล์ยังได้ต้อนรับการมาเยือนของเรือฟริเกต HMS บาลาลาดของกองทัพเรือออสเตรเลีย ที่จะออกเดินทางต่อในวันอังคาร หลังจากนั้นจะเดินทางเยือนไทยและสิงคโปร์ในลักษณะเดียวกัน